สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ford by Boong เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพาเจ้าสุดหล่อสีน้ำเงินทางด้านหลังคันนี้เลยจ้ามาโชว์ตัว รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Next Gen Ranger นะคะ ตัว สี่ ประตู XL Plus นั่นเองค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท แล้วก็สีน้ำเงินสุดหล่อเลยจ้า เป็นสีใหม่นะคะสำหรับสี่ประตู XL Plus เลยจ้า แล้วก็มาดูกันค่ะว่าตัวนี้นะคะ มันมีอะไรแตกต่างจากเดิมไปบ้างนะจ๊ะ ตัวนี้ให้ออปชันมาในราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็มาดูเลยค่ะ เริ่มเลยตัวนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบ สีดำนะคะ เป็นกระจังหน้ายาวๆนะคะ อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ มาดูไฟหน้าค่ะ ไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไงไฟหน้า multi-reflector นั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบหลอดไส้นะคะ แต่ว่าโคมดำค่ะ เขาเล่นโคมเป็นสีดำนะคะ เพิ่มความสวยงามจ้า อ่า แล้วก็มาต่อด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ จะมีซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ ขนาด สาม นิ้วเห็นไหมคะ เพิ่มความสวยงามจ้า แล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นขนาดขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ ตัวนี้ วิ่งทางเรียบดีมากนะคะ จะเอาไว้ลุยอะไรเงี้ยค่ะ บรรทุกอะไรเงี้ยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะ ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว อ่า นี่เลยที่พิเศษนะคะ ตัวนี้นะคะมีไฟเลี้ยวมาแล้วนะคะ ที่กระจกมองข้างนั่นเองค่ะ เพื่อให้คันหลังได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ ตัวนี้ อ่า เพราะเป็นตัวยกสูงเนาะ เลยมีบันไดข้างมาให้ค่ะ แอบส่องข้างในกันนิดนึง ตัวนี้นะคะ หน้าจอ อ่า ขออภัยในความเปิดไม่ได้เนาะ รถเพิ่งมาลงจ้า หน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวนี้ อ่า แล้วก็มาดูด้านหลังเลยจ้า ตัวด้านหลังเห็นไหมคะ เราจะมีตัวครอบกระบะท้ายมาให้แล้ว ตัวครอบขอบกระบะนะคะ ไม่ใช่ครอบกระบะเนาะ ขออภัยจ้า อ่า และให้ดูรอบๆคันค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยงามไหม นะ ดูแข็งแรงบึกบึนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กระบะนะคะ เอาไว้บรรทุกได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เอาไว้ใช้งานราคาย่อมเยาอะไรอย่างงี้ค่ะ โอเคจ้า แล้วก็คุณลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจโปรโมชั่นรถยนต์ Ford รุ่นไหนก็แล้วแต่ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรมาได้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงอะค่ะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะคะ เอ่อ ขอกำลังใจเยอะๆนิดนึงเนาะ ตัวนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีจ้า